วันนี้จะมาสอนติดฟิล์มไฮโดรเจลนะครับ ของ airtag นะครับ ซึ่งวิธีติดทั้ง hishield ทั้ง Focus นะครับ วิธีก็จะคล้ายๆกันครับ ขั้นแรกนะครับก็ให้เราฉีกซองดำออกนะครับ ก็จะเจอพวกสติกเกอร์ ผ้าเปียกผ้าแห้งนะครับ ก็ให้เราเอาผ้าเปียก แกะออกมานะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาด airtag ครับ โอเค พอเราเช็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาเริ่มติดกันแล้วนะครับ ใน 12 ดวงนี้นะครับ เรา จะเริ่มที่ดวงไหนก่อนก็ได้นะครับ เราลองหยิบออกมาก่อนสักดวงหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จำไว้ด้วยนะครับว่าด้านไหนคือด้านบน ด้านไหนคือด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีตัวฟิล์มมันจะมีทั้งหมด3 layer ครับ layer ด้านบน ด้านล่าง แล้วก็ตรงกลางนะครับ ให้เราทำการลอก ออกมาครับ ลอกออกมาก่อนปุ๊บ ไอชั้นที่มันหนาที่สุดนะครับจากที่เราลอกออกมาเนี่ย ไออันที่มันหนาที่สุดนะครับ มันจะคือแผ่นด้านล่างสุด ให้เราลอกออกไปทิ้งเลยครับ ลอกออกไปทิ้ง หรือลอกอย่างนี้ก็ได้ ครึ่งหนึ่งบิดไว้ครึ่งหนึ่งอย่างนี้ครับ ถ้าไม่อยากให้มันเป็นรอยนิ้วมือนะครับ เห็นไหม ลอก มาครึ่งหนึ่งอย่างนี้ แล้วก็พับ นะครับ แล้วก็ให้ทำการติดลงไปที่ airtag นะครับ เล็งให้มันตรงครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ ลูดไปโอเค อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ติด เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเหลือแผ่นบนนะครับ ให้เราลอก แปะลงไป แล้วก็ค่อยสังเกตว่าถ้าเราดึงออกมา มันออกมาแต่แผ่นบนไหม หรือว่ามันออกมาทั้งอันทั้งเนื้อฟิล์มด้วยนะครับ จะเห็นว่า อันนี้ออกมาแต่แผ่นบนนะครับ มันจะบางๆ เห็นไหมครับ จะเห็นว่าเนี่ย ติดแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองอีกทีนึงนะครับ บิดออกมาครับ บิดจากด้านข้างนะครับ บิดออกมา ปุ๊บ จะเห็นว่าออกมาทั้ง วงอย่างนี้นะครับ ต้องคอยสังเกตนะครับ ว่าตรงนี้มันจะไม่มีฟิล์มอยู่นะครับ เพราะมันออกมาแล้ว เสร็จแล้วแล้วก็ลอก แล้วเราจะเจอ2ส่วนก่อนนะครับ ก็คือส่วนที่มันค่อนข้างหนากับส่วนที่มันบางนะครับ ให้เราพับครึ่ง พับไอ้ส่วนที่หนานะครับ พับไอ้ส่วนที่หนา พับครึ่งนะครับ เพื่อที่นิ้วมือเราจะได้ไม่โดนเนื้อฟิล์มตรงนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ พับครึ่งแล้วก็กดลงไปอย่างนี้นะครับ เล็งก่อน แล้วก็เอามือนึงอีกมือนึงกดไว้อย่างนี้ เห็นไหมเอามือกดฝั่งนี้ไว้ แล้วเราก็ดึงไอ้ที่ครึ่งหนึ่งที่เราพับออกครับ เห็นไหมครับ ไอ้ที่เราพับไว้ที่มันหนาๆเราเอาทิ้งนะครับ แล้วเราก็แปะลงไป พยายามเล็งให้มันตรงกลางที่สุดนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอามือลูด เสร็จแล้วเราก็เอาสติกเกอร์ที่บอกนะครับ สติกเกอร์ นี่นะครับ สติกเกอร์ แปะลงไปครับ ด้านบน แล้วก็ดึงออกมาเบาๆ คอยสังเกตว่ามันเหลือฟิล์มอยู่ไหมนะครับ อย่างนี้นะครับ ปุ๊บ จะเห็นว่าอันนี้หลุดออกมานะครับ มีฟิล์มหลุดออกมา ไอ้ layer บนหลุดออกมานะครับ แล้วจะเห็นว่าฟิล์มแปะอยู่บนนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากครับ ไม่ยาก แต่ว่าครั้งแรกอาจจะงงหน่อยว่าทำไมมันมีหลายชั้น และชั้นที่ลอกออกอะถูกหรือผิด ก็มันจะมีมาให้ 12 ดวงนะครับ แล้วก็ซ้อม ค่อยๆซ้อมไปทีละดวงก็ได้ครับ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ อันนี้คือติดเสร็จแล้วหน้าหลังนะครับ ก็ถ้าสงสัยตรงไหนแชทมาถามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ